สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วครับกับครัวพ่อเอ วันนี้ผมก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูลอดช่องสิงคโปร์นะครับ ลอดช่องสิงคโปร์ก็จะมีรสชาติหวานหอมมันอร่อย ทานคู่กับน้ำแข็งแล้วก็เย็นสดชื่นชื่นใจมากๆเลยครับ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยาก จะทำกินก็ได้ทำขายก็ดี เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาทำน้ำเชื่อมกันก่อนนะครับ โดยการที่เราจะเติมน้ำสะอาดลงไป หกร้อย มิลลิลิตร นะครับ เติมน้ำตาลทราย ห้าร้อย กรัม ผมใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับ จุดไฟกลาง ใส่ใบเตย สาม ใบ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็มัดเป็นปมอย่างนี้ใส่ลงไปเลย นั้นก็คนเล็กน้อยครับ รอจนน้ำเดือดแล้วก็น้ำตาลละลายดีก่อนนะครับ พอน้ำตาลละลายดีแล้ว แล้วก็เดือดแบบนี้นะครับ เราก็ปล่อยให้งวดสักหน่อยหนึ่ง พองวดสักหน่อยหนึ่งก็ยกออกได้เลยครับ พักไว้ให้หายร้อนก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำตัวน้ำกะทิกันเลยครับ ใส่กะทิลงไป หนึ่งลิตรนะครับ ผมใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปนะครับ ใช้ไฟกลางเหมือนเดิมครับ กะทิสำเร็จรูปเราไม่ต้องกลัวว่ากะทิจะแตกมันนะครับ ยากมากจากประสบการณ์ที่ต้มน้ำกะทิมานะครับ ใช้ไฟกลางได้เลย จากนั้นเติมเกลือหนึ่งช้อนชา คนเล็กน้อยครับ เดี๋ยวเราก็รอให้กะทิเดือดขอบหม้อแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ เดือดลักษณะนี้ก็เป็นอันใช้ได้ครับ ยกขึ้นพักไว้ให้หายร้อนเลยครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาหั่นขนุนกันไว้นะครับ หั่นไว้เป็นเส้นๆอย่างนี้ครับ ขนุนนี้ตามชอบเลยนะครับ พอเราหั่นขนุนได้แล้วเราก็จะเติมน้ำเชื่อมลงไปหน่อยนะครับ แช่ไว้ในน้ำเชื่อมเลยครับ ขนุนก็จะคงความกรอบ ทีนี้เราก็จะไปนวดแป้งกันต่อเลยครับ ขั้นตอนการทำแป้งเราจะต้องต้มน้ำให้เดือดจัดนะครับ น้ำที่ใช้ผสมแป้งต้องใช้เป็นน้ำเดือดเท่านั้น พอเดือดลักษณะนี้ให้เราหยอดสีที่เราต้องการลงไปนะครับ ผมจะเริ่มจากสีเขียว เราก็หยดลงไปครับ ตามที่เราชอบนะครับ พอเขียวได้ที่ถูกใจแล้วก็พอครับ ใช้แป้งมัน หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมใส่ลงไปก่อนครับ จากนั้นเราก็จะเอาน้ำต้มสีที่เราต้มไว้จนเดือดๆแบบนี้เลยนะครับใส่ลงไปเลยครับ ทยอยใส่นะครับ การใส่น้ำที่เดือดก็จะทำให้แป้งของเราสุกแล้วก็ใสแล้วก็จะจับกันเป็นยางนะครับ ถ้าเกิดไม่ทำแบบนี้เวลาเราปั้นแป้งก็จะขาดออกจากกันไม่ยืดไม่เป็นเหนียวเหนียวเหมือนหมากฝรั่งนะครับ ตอนนี้ร้อนอยู่เราก็จะใช้พายคลุกๆไปก่อนนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน อ่าจากนั้นก็เติมอีกครับ เราก็จะตั้งหม้อไว้บนไฟรอเลยนะครับให้ร้อนอย่างนี้เลยนะครับ อย่าไปปล่อยให้เย็นนะครับ ถ้าปล่อยให้เย็นแล้วจะเจอปัญหาแป้งไม่จับกันแน่นอน พออุ่นสักหน่อยเราก็ใช้มือเลยนะครับมือล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อน ก็จะนวดตอนอุ่นๆแบบนี้เลยครับ ถ้าแห้งเกินไปเราก็เติมน้ำตอนนี้เราจะตั้งน้ำไว้บนเตาไว้รอเลยนะครับ อย่าไปปล่อยให้เย็น ถ้าใครใส่น้ำเยอะเกินไปเราก็จะใช้แป้งมันของเราเติมเอานะครับแต่อันนี้เราจะทยอยใส่จนพอดีก่อน แห้งไปเราก็เติมน้ำลงไปอีกครับ พอเรานวดแป้งเสร็จก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับจะเป็นยืดๆแบบนี้ แบบนี้เป็นอันใช้ได้นะครับถ้าเกิดดึงแล้วขาดออกจากกันเป็นเหมือน ดินน้ำมันแบบนั้นไม่ได้นะครับต้องให้เป็นเหมือนหมากฝรั่งแบบนี้ เราก็จะพักไว้ก่อนครับ สีแดงก็ทำเช่นกันเลยครับ เรียบร้อยครับขั้นตอนต่อมาเราก็จะมานวดแป้งให้เป็นแผ่นเพื่อจะตัดกันนะครับโดยการที่เราจะโรยแป้งนวลลงไปก่อนที่เขียงของเรา แป้งนวลหรือก็คือแป้งมันนั่นเองนะครับเพื่อจะได้ให้แป้งไม่ติดที่ตัวเขียงนะครับเราก็จะโรยไว้ แบบนี้ จากนั้นก็นำแป้งที่เรานวดไว้ได้แล้วมาโรยแป้งนวลนิดนึงนะครับ เราก็จะตัดเป็นสามส่วน โดยเราจะทำให้เป็น ก้อนยาวๆอย่างนี้ก่อนนะครับ จากนั้นใช้ไม้นวดแป้งครับ ค่อยๆนวดไปครับ นวดให้บางเลยนะครับบางสักประมาณสองมิล เพราะถ้าหนาเวลาที่เราไปต้มเขาก็จะพองขึ้นอีกนะครับ พอพองก็จะอืดเดี๋ยวจะติดคอได้นะครับ จากนั้นก็ใช้มีดหั่นครึ่งก่อนครับ โรยด้วยแป้งนวล จะใช้เป็นมีดหรือใช้เป็น การ์ดตัดก็ได้นะครับ ก็กดลงไปประมาณนี้เลยครับ การ์ดตัดก็จะง่ายหน่อย ลักษณะนี้นะครับ เราก็จะทำให้เป็นแผ่นแบนๆอย่างนี้แล้วก็ใช้การ์ดกะเอาเลยครับ สองมิลสองมิลนะครับ สามมิลสองสามมิลได้หมดครับ แต่ใหญ่ๆจนเกินไป เส้นก็ประมาณนี้ครับ เราก็ทำไปจนครบเลยนะครับ เส้นก็จะเล็กๆแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เส้นจนครบแล้วนะครับ อันดับต่อมาเราก็ตั้งน้ำให้เดือดเลยนะครับโดยใช้ไฟแรง จากนั้นก็นำเส้นของเราใส่ลงไปเลยครับ ต้มรวมกันไปเลยนะครับ รอจนกว่าเส้นจะลอยขึ้นมาหมดครบทุกเส้นนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็คนสักเล็กน้อยนะครับ ไม่ให้เส้นนอนอยู่ที่ก้นเดี๋ยวจะไหม้นะครับ พอเส้นสุกก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้นะครับเราก็จะต้มต่อไปอีกสักประมาณสามนาทีถึงห้านาทีนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าสุกครบทุกเส้นนะครับระหว่างนี้ให้เราไปเตรียมน้ำเย็นนะครับเราจะน็อก น้ำเย็นจัดนะครับ ตอนนี้ตัวเส้นลอดช่องของผมก็สุกแล้วนะครับผมก็จะตักมาน็อกลงไปในน้ำเย็นเลยครับ พอตัวเส้นลอดช่องโดนน้ำเย็นก็จะใสขึ้นอีกนะครับ เสร็จแล้วก็พักให้เย็นสนิทเลยครับ พอเส้นลอดช่องของเราแช่เย็นจนใสดีแล้วนะครับเราก็นำไปสะเด็ดน้ำนะครับก็จะใสแบบนี้เลยนะครับ เราก็จะนำมาใส่ลงไปในกะทิที่เราเตรียมไว้ก่อนหน้านี้เลยครับ จากนั้นก็คนเล็กน้อยนะครับ อ่าคนให้ แยกออกจากกันลงไปอยู่ในกะทินะครับ เท่านี้เราก็จะได้ลอดช่องสิงคโปร์แล้วนะครับ พร้อมตักเสิร์ฟเลยครับ เส้นก็สวยมากเลยนะครับ จากนั้นเราจะเสิร์ฟด้วยการตักน้ำเชื่อมใส่ลงไปก่อนนะครับ น้ำเชื่อมนี้ตามชอบเลยนะครับใครชอบหวานมากหรือหวานน้อยนะครับก็ใส่ลงไปก่อน ตามด้วยขนุนนะครับขนุนที่เราหั่นแช่ไว้ก่อนหน้านี้หอมมากเลยนะครับขนุน จากนั้นใส่ลอดช่องของเราลงไปเลยครับ จากนั้นก็เติมน้ำแข็งครับ จะเป็นน้ำแข็งบดหรือน้ำแข็งก้อนก็เลือกเอาตามใจชอบเลยนะครับ จากนั้นก็ตักลอดช่องของเราโรยหน้าไปอีกทีนะครับ ตามด้วยขนุน เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ มาลองชิมกันเลยครับ อืม หวานหอมมันเย็นชื่นใจมากๆเลยครับเพื่อนๆก็ลองไปทำตามมาดูนะครับรับรองว่าอร่อยถูกใจแน่นอนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะครับลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อืมอร่อย